โอ้ ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงเนาะ เจอก็ได้ขึ้นเลยเนาะโอ้ได้ลายอยู่เว้ย สบายดีพี่น้องกับทักทายสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสกุสคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวพงคนดีคือเก่าพี่น้องเอ้ย เนาะหลัง จาก ที่บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อเนาะพี่น้องเนาะก็คือ เป็นเวลาหกเจ็ดมื้อเนาะพี่น้องเนาะ คือมื้อนี้ก็ลงมาหาปลาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ลงมาหาปลาแล้วก็สิใส่มองเนาะ สิใส่มองให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งอีกว่าสิมานบ่เนาะมื้อนี้เนาะ ไป แล้วก็สิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเด้อพี่น้องเนาะในการ ในการใส่ ว่าสิมีวิธีแบบใดเนาะพี่น้อง ใส่จั่งใดจั่งสิถูก ไปเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเนาะ ทางใดแหละ บ่ได้ลงคลิปกันหลายมื้อเนาะ หกเจ็ดมื้อ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัย เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนที่ บ่ได้ลงคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเนาะ คาเวียกหลายพี่น้องเอ้ย ยังเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะ ก็บ่สู้ได้ถ่าย ด้นบ่ได้ลงคลิปบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะพี่น้องก็อยากเขินๆกล้องนิดจักหน่อยเนาะ ตอนนี้ ก็ลงมาสองคนคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะกับบ่าวมุดเนาะ มา ใส่มองเบิ่งว่าสิมานบ่เนาะแล้วก็ด้นแล้วเนาะบ่ได้ใส่เนาะ ด้นแล้วบ่ได้ ลงมาอันใส่มองเนาะ ตอนนี้สิ ลงมาใส่มองคือเก่าเนาะพี่น้อง โอ้ว่าสิมานหรือบ่มื้อนี้เนาะไป ไปเก็บภาพบรรยากาศเนาะยามแลงๆเนาะ พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเบิดสุขุสุคนเนาะ ไปไปสิถ่ายบรรยากาศพี่น้องเบิ่งเด้อมื้อนี้เนาะ ไป นะ นี่ก็คือบ่าวมุดนะกำลังสิทำการใส่มองเนาะพี่น้องเนาะ ไป โอ้ยมองนี่ก็ข้าว ลึกล้ำ มื้อนี้สิมานบ่เนาะเพราะว่ามื้อนี้มื้อวันศีลเนาะพี่น้องเนาะวันศีลแปดเนาะ อย่าจะตัว ตอนนี้การใส่มองก็ ถือว่าสำเร็จแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> มีแต่ ทารุ่น มืออื่นเด้อพี่น้องเนาะ เพราะว่าสิตัดภาพไป ภาพมืออื่นเลยเนาะ ตัดภาพไปมือใหม่เนาะ มื้อนี้ก็ สิจบสำนี้เนาะเพราะว่าใส่มองเนาะ ถ้าเบิ่งตอนยามเด้อพี่น้องมาลุ้นนำกันเนาะ สบายดีเด้อ สบายดี เอฟ ซี เบิดสุขสุขคนเนาะ สบายดีตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะก็คือมื้อนี้เป็นมื้อใหม่เนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่เอาใส่ไว้วานนี้เนาะ วันนี้ก็สิได้มา ยามมองเนาะพี่น้องเนาะ ไปเดี๋ยวสิ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเด้อพี่น้องเนาะเพราะว่ามื้อนี้ คือสิแบบว่า มานแห้งเนาะก็คือตามเขาเบิ่งนะ ไปเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เกาโต้ปะ
ไอ้เกาโต้
เบิ่งฮะ โอ้ มันอยู่
ปลาจานเนาะ
ไป โอ้คักหลายคักหลาย
ใส่กระสอบ
อ้าว นี่ กี่โต้เว้ย
ครับ
สามโต้ ซ้ำเอา โอ้คือสิมานเว้ยโอ้ คักหลายคักหลาย
เจ็ดโต
เจ็ดโต้เนาะ วันเดียว
นี่
นี่ โอ้ ว้าว อายุ อาใส่
โตสุด
สามโต
ประมาณ
อ่าถือถือตัวนี้
นะ
ตอนนี้รู้สึกว่า มานเนาะ ใส่มือมันสิ้นนี่มานเว้ย แต่ได้อีก มื้อนี้วันสิบแปดบ่ <laughs> มื้อนี้วันสิ้นเก่าเนาะ วันนี้วันสิ้นแปดเนาะใส่มอง โอ้ไผว่าใส่มองมันสิ้นบ่ถูกอย่าอย่าเว้าเด้อพี่น้อง กูเชื่อเฮาใส่บ่นี้เนาะบ่ได้เนาะ มาใส่มือมันสิ้นถูกพี่น้องเอ้ย โอ้ ได้การแล้วคะแนนนี่ นี่เนาะ เบิ่งนี่ข่าวแต่ป้าได้นี่ ข่าวทีบเลย ตอนนั้นก็ได้อยู่บ่เว้ย นี่เนาะ นี่เองเนาะ นี่ นี่เด้อบอนใส่เด้อ นี่ นี่ก็ป้าเนาะ นี่ก็ป้าอีกนี่ จักโตเว้ย มาสิบปลายพุ่นเนี่ย
ตัวตัวหนึ่ง เนี่ย
มาสิบปลายโต นี่อีกนี่เนาะ หนึ่งโต สองโต สามโต ห้าโตตัวนี้ โอ้ใส่ขึ้นโคกก็ยังถือเนาะ ใส่อยู่โคกก็ยังถือเว้ย ปลาหักกล้วยก็มี เบิ่งมองเขาใส่โอ้รูปเลยเว้ยเขาใส่บ่ถือมองมันเว้ย นี่เนาะ ถือกี่โตสองโต ถือสองโตเนาะเขาใส่เนาะ เพราะว่า เห็นว่าเขายับลงหลุมอีกจักหน่อยนี่โอเคเนาะ วันนี้มันบ่มีหินก็มันสิบ่ขึ้นนะปลา ปลามันมักขึ้นอันนั้น มันมักหลีหินเนาะ ตอนนี้เขาย่ามก็ สิแล้วแล้วนี่ ยังตัวได้เว้ย ไปเดี๋ยวไปเบิ่งอยู่เทิงนี้เนาะ มานบ่
มันสิไปใส่
โอ้ คักเว้ยเสียดายแต่มองสั่นเนาะ
สุดก่อนบ่ต่อไป
อ๋อ คันว่า เอาตัวยาวๆมันคักอยู่ได้หันเนาะ ไป รุ่นเบิ่งนำกันนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิมาสรุปเบิ่งว่าสิ ได้จักโตมื้อนี้ โอ้ ด้นเนาะที่ เฮาไป ลงมาอันใส่มองเนาะ เป็นเวลาหกเจ็ดมื้อพุ่นแหละ บ่ได้ใส่เนาะ เออเพราะว่าคาบุญเนาะวังแล้วเนาะ ก็เลยบ่ได้ ไปหากินเนาะ มื้อนี้ก็ลงมาหาคือเก่า
ประมาณคือเก่าว่ะ
เออ ด่างนี่ได้บ่มานบ่เว้ย
โตหาโต
สี่หาโตเนาะ เพราะว่า นี่เด้มองเว้ยโอ้นี่
เอาเว้ย
ใส่บ่เบิดเนาะหวานนี่โอ้บ่เห็นเว้ย บ่ได้ใส่มองก็โดนเติบแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้มาใส่อีกเนาะ เพราะว่าคันสิใส่ แถวใกล้มันก็ บ่ถูกเนาะพี่น้องเนาะ เราก็เลยว่า
ขาดไป
เออขี้คร้านไปก็แม่น มันถูกบ่หลายได้บ่หลายก็เลยขี้คร้านไปเนาะ มื้อนี้เราก็ ลงมาใส่ อยู่วังเวียนเนาะก็คือ
ครับ เอง
แถวตีนบ้านนี่แหละ ไว้ง่ายเนาะก็คือตีนบ้านเนาะเว้ยมันไกลเนาะ นี่มอมอเอง มาใส่ก็เลยโอ้มื้อนี้ถือว่าโอเคอยู่เนาะ วันนั้นว่าวันสิ้นนี่ใส่บ่ถือ เขาก็บ่เชื่ออยู่แล้วว่าวันสิ้นใส่บ่ถือเนาะ มันก็ถืออยู่มัน
นี่ ปลาต่อ
มันขึ้นกับคนใส่เนาะ ถือปลาตองอีกบ่ฮะ โอ้ปลาตอง ปลาตองก็หลายเนาะช่วงนี้เนาะ
ดูไปไม่ล้นปลาตอกไล่เด้อ
เพราะว่า มันสิเข้าฤดูหนาวเนาะพี่น้องเนาะการใส่หมองมันก็ ปลามันจะถือหลายเนาะ แต่ ได้มองดีๆเนาะซื้อใหม่ๆนี่มาใส่โอ้ยแฮงคัก บ่อยากเว้าแล้วนะ บ่อยากขี้โม้แล้วนะ โตใส่คือว่าบ่ถือเว้ย โอ้เป็นนำคนใส่เนาะ
ไอ้บ่เป็น นี่ไปเปลี่ยนเอิ้ง
มื้อหน้าปะให้เบาหมดเนาะใส่เนาะเฮาสิ นั่งถ่า เพราะว่า เฮาใส่บ่ถูกเนาะ บ่มานเพิ่นว่าคนบ่มานเด้ คนบ่มานเฮ็ดจั่งใดก็บ่มานเนาะ บัดเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะเทื่อหนึ่ง เดี๋ยว ด่างตอนนั้นเนาะถือลายอยู่ด่างตอนนั้นกับ นี่แหละแถวนี้แหละใส่ สี่หาด่างเนาะ เดี๋ยวใส่บรรการให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะไป ไป ขาดบ่ ฟรีแล้วบอลหมู่หวานแฮสับ ขาดเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือมองมันซื้อใหม่ๆมาใส่ขาดซ้ำเพราะว่า ใส่บอล ถือบอลเขาหวานแฮสำเนาะ มันมันต้องเสี่ยงได้พี่น้องเนาะเพราะว่าการใส่มองมันต้องเสี่ยงเพราะว่าใส่อยู่แกงเด้ กันว่าใส่อยู่ว่างนี่ ช่วงนี้มันก็โอ้คนหมดมันก็หลายเนาะ มองใหญ่เขาบ่ได้เอาลงซ้ำเนาะมื้อนี้ ใส่แต่มองน้อยเอา เพราะว่ามองใหญ่บ่มีมันใส่ คนหมดก็หลาย เขาหมดแล้วเขาปิดเอาเลยนะป่าสมมุติว่าเขาป่ามันถือเนาะ เขาบ่เว้นรถนะ บ่สนว่าของไผของไผ ก็ลักเอาเลย <coughs> ลักเอาก็ลักเว้ยเฮาก็ บ่จักสิว่าคือกันเนาะ ไปเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ เบิ่ง บ่าวมุดนี่หากินมานเด้อบ่าวมุดนี่เนาะ นี่ก็ด่างเอาใส่ถือกบ่หลายอีกคือเก่าเพียงไง จักโตเว้ย
สี่โต
สี่โตห้าโตอู้ห้าโตหัน สี่โตบ่ โอ้สรุปแล้ว เราเป็นคนบ่มานเนาะ นี่บ่นี้เด้บ่น่าใส่เด้ นี่ เออวันนี้แหละ นี่ก็ถืออยู่เนาะ เห็นบ่ขาวๆฮะ เด้อยู่ลุมฮะเว้ย บ่ลุมฮะมันนั่น เมืองเมืองถืออยู่บ่ นี่ก็ใส่นางหนึ่งเนาะ บ่แม่นเบิ่งแล้วบ่จักเออหั่นแหละ นี่เนาะ ตัวนี้บ่ได้ใส่บ่นี่ ใส่บ่นี่เบิ่งสิถ่ายเบิ่งเด้อ นี่เนาะ ขาวปุแล้วนะนี่นี่ นี่ นี่ตัวหนึงนี่ นี่อีกสองสามสี่โอ้คือถือกลายแล้วนะนี่ <coughs> ถือกจากโตเว้ย คนมานจังซั่นแหละคนมานใส่เนาะ ใส่หม้องมันบ่เริ่มเริ่มบ่อยากมานแล้วเนาะเฮาเนาะ เริ่มสิได้อยู่ซื่อๆแล้วบัดนี้ อ๋อไปเด้อสุดท้ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อ
สูงสุดห้าโต
เออ ดีกว่าบ่ได้เด้อเนาะ
อู้โจร
เอาถือปะ
ถูกโจร
กระปูมีตา
เอา ถูกโจร
ทำบกล้าจับนะเว้ย
เอาแล้วนะ
เฮ้ยหยุดหยุดเบิ้งกระปูบ้าน อ๋อกระปู
มันบ่กลับดอก
เขาญาติแล้วแมงอันนี้ บอกว่าเลขจะออกกระปูเว้ยมื้อนี้เว้ย
ดอก
หันเว้ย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 
เรียบร้อย
เว้ย มันครบได้แมงอันนี้เออเออเออ นี่เขาจับเลยเด้อ จักโต้เว้ย
คือปลาตอก
โอ้ปลาตองก็มีเนาะ โอ้ปลาตองก็ถือกเว้ย
ลายไปแค่ปลาตอง
เอออันนี้มันมาถือกลายไป ปลาตองนี่ถือกลายเนาะ เรียกปลาตอง ประมาณสิบปลายโตและเศร้าถึงแน่เนาะ ว่ามื้อนี้มานแห้งเพียงเลย บ่ให้เว้าแล้วนะความมานมื้อนี้ บ่ บอนแบบมันงามแล้วนะมันเหมาะกับการหว่านแหแล้วนะบอนนี่ มองเป็นมองทีเนาะเป็นมอง บ่มุดสื่อใหม่เนาะตัวนี้ ถือกลายไม่ต้องก็ถือก ถึก
ฮักเนาะ
เออถึก
คือปลาตอง
ปลาตองก็ยังถือกเนาะ โอ้คักเลยเว้ย นี่เขาจับโจรไดเดอร์ตัวหนึ่ง นี่แหละบักอันนี้แหละมันมัก หาเลาะอันนั้นกินปลาน้ำมองเขาหันเนาะ ตัวนี้แหละบักโจรตัวนี้นี่แหละ ปลาจากโตเว้ย
ไปอยู่รัก
คือได้ลายแท้
โอ้ปลาตองอีก
ปลาตองกับจักโตสองสี่ผู้สี่โตปลาตอง ยังได้ด่างหนึ่งตัวนั้นตัวกูใส่
อ่ะถูกตัวนึงฮะ
อืม ถึกตัวเดียว <laughs> โอ้สรุปแล้วเขาใส่ประมาณไว้มือนี้
เบิ่งดังตัวไรก็สองตู้
เออ สองโตสามโตเนาะ เออลบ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 
นี่เบิ่งดังเขาใส่เป็นตัวอย่าง
เออ เต็มเนาะ เต็มมันมองนะเสียหมดใส่ เอ้ยได้โจรแล้วตัวดึง
แข่งกันโลดอ่ะแข่งกันโลด
คันว่าให้เอาใส่เบิดนี่โอ้ย ยันบริป้าจากโต
แข่งแล้ว
นี่เนาะ จะโตว่าสองสิบปลายโต ถึกบุย จักโตเว้ย ว้าถึกตัวเดียว ตาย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  ตายโลดแนวนี้ บ่ถึกเนาะ ตัวใส่บ่ถึกเว้ย
เบิด
เบิดเลยเด้ สิเลาะขึ้นไปเทิงแล้วมันนี่
ไป
ไป มันบ่เว้ย เบิ่งหา จักโต ได้บ่สาว
จัก
โอ้ป้าป้ารุ่นนี้ถือว่าใหญ่เติบเนาะมองด่างนี้เนาะ
ไปไปไป
ไป
หนาวแล้วหนาวแล้ว
นานแล้วเนาะ ตอนนี้เราย่ามองกับสำเร็จเสร็จสิ้นเนาะเดี๋ยวสิขึ้นไป ปิดป้ากันเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นไปปิดป้าแล้วก็สิได้กลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ยไป ตอนนี้ก็ ปิดป้าเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่คืออุปกรณ์เรา ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงเนาะ เดี๋ยวก็ได้ขึ้นเลยเนาะโอ้ได้ลายอยู่เว้ย เย็น ได้อยู่ประมาณ เจ็ดสิบโต สรุปเนาะ สรุปการใส่มอง เพราะว่า มื้อนี้ถือว่าม่านเติบเนาะ
มันคือเพื่อน
เออ
ผ่าน
บ่บ่สุภาพนะ ป่าอยู่เขตเฮาก็สิประมาณนี้แหละเนาะ
นี่เรากัน
ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าม่านเติบแล้ว เพราะว่าช่วงนี้ ป่ามันบ่หลายเนาะพี่น้อง
ลดูหนาว
บ่แม่นบ่แม่นว่า <laughs> ช่วงนี้ก็ถือว่าหลายเติบแล้วเนาะ ช่วงนี้หลายเลยยามนี้ ใส่มองก็ถืกเนาะเพราะว่ามัน ฮอดฤดูหนาวเนาะยามหนาวมัน ใส่ถืกเนาะ ได้อยู่ประมาณนี้
เราเกิดตรงนี้
อืม ได้ไปสองโลเว้ยบ่ถึงเนาะโลปลายเนาะ ได้โลปลาย มองมีแต่มองที่เนาะใส่ได้ได้แต่ปลาหน่อยเนาะ
เราบ่กินนะปลาใหญ่ กลาง
เพิ่นว่าบ่มักกินปลาใหญ่เนาะ บ้านเฮาก็ซ้ำบ้านเฮานี่แหละ ใช่คือบ้านเขามันก็บ่ได้เนาะ ปลามันก็ เริ่มอยาก เบิดแต่เนาะ คือเขาเว้าหั่นแหละ เขาเฮ็ดเขื่อนเนาะบ่ได้น้ำมันบกเขาเอาง่ายปลามันก็อยากดับเนาะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบส่ำนี้เด้อพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้า พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเนาะ โอเคไปบ๊ายบาย